นี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนแพ็คจัดส่งนะครับ มาดูความเรียบร้อยของงานประกอบกันก่อน พลาสติกกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ บากไว้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวสูตรจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ ปลั๊กสีดำตัวนี้เสียบโดยตรงกับ ไฟบ้านได้เลย ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียบ สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบห้ามคีบสลับขั้วหรือว่าเสียบสลับขั้วเด็ดขาด ตัวนี้ผมใช้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ไฟออก สิบสอง โวลต์เหมือนกันเหมือนแบตเตอรี่ แทนการทำงานให้ดู เวลาใช้งานจริงๆก็คือ เอา ตัวคีบตัวนี้ไปคีบกับขั้วแบตได้เลยครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ การทำงานเคาะมาขวามือครับ สวิตช์ตัวนี้ อันนี้คือระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีฟ้ามี mark การกวนรอบที่เหมาะสมให้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ไฟโชว์แล้ว การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปี ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลยครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาแบบนี้ เรียบๆ low pressure ในคลิปจะมีบอกอีกทีหนึ่งครับ ลองเปิดดูก่อน ใช้งาน อ่า แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิดให้สุด สุดแบบนี้ครับ อันนี้คือปิด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราจะไปโดนได้ ถ้าเปิดสุดแล้วไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้า กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ ดูเปลวไฟจะเปลี่ยนสี เปลวลอยแบบนี้ใช้งานไม่ได้ครับ เซตให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อนค่อยใช้งาน ความแรงไฟในการทำก็คือไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นว่าทำป๊อปคอร์นไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ ถ้าไฟอ่อนจะไหม้นะครับ ไฟแรงไม่ไหม้ โอเคครับ